หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมือง โดยกองร้อยทหารม้าที่หนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากจัดกำลังพลหนึ่งชุดปฏิบัติการ ทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจช่องทางตามแนวชายแดน บริเวณบ้านมงเก้าหลัง ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ขณะที่กำลังทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจ เวลาตีสามพบบุคคลต้องสงสัย จำนวน สองถึงสาม คน เดินมาจากสันชายแดนประเทศเมียนมา เจ้าที่ทำการแสดงตัวขอตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าว ใช้ความมืดและความชำนาญในพื้นที่วิ่งหลบหนีไป เจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจสอบพื้นที่พบกระสอบปุ๋ยดัดแปลง เป็นถุงสะพายจำนวนหนึ่งถุง ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า ห่อหุ้มด้วยกระดาษสาสีขาว ประทับตา เก้าเก้าเก้า อักษรสีน้ำเงิน จำนวน ห้า ห่อ รวมประมาณ ห้าหมื่น เม็ด หน่วยจึงได้นำของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรแม่ฟ้าหลวง เพื่อดำเนินการตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป